หลุดแล้ว ไม่มีนมใช่ไหม มีนมข้นใช่ไหม
เจ๋ว มาแล้ว มาแล้ว แม่มาแล้ว
ไม่รู้ว่ามันหมดเลย
แม่มาแล้ว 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 มานี่ลูก
ไม่กิน
แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว เดี๋ยวรอดู รอดู เดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะคะ ให้ดูอะไร มาหอมก่อน หอมก่อน <laughs> หอมก่อน ขอมือด้วย ขอมือด้วย มา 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 นี่ แล้วปลาเส้น ปลาเส้น เดี๋ยวปลาเส้นเขา ปลาเส้นของเขา เอามาด้วย มา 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 มานี่หมู เฮ้ย หยุด หมู ไหน อยู่กับนีโอ มาแล้ว เขาอยู่กับนีโอนะคะ ดีใจ หมูน้อยดีใจ นีโอบอกว่า ก็คือปล่อยให้เขาแบบเนี้ย คือไม่ได้ใส่เชือกนะคะ เห็นปะ เห็นปะ <laughs> ไม่ได้ผูกเชือก ไม่ได้ผูกเชือก คือให้ไอ้หมูเดินเล่นอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ ไม่ได้เชือกผูกหยังจังซี้นะคะ ตอนที่อยู่บ้านนะคะ กระโดดวิ่งไปรับ ดีใจมากมาย ดีใจมากมาย คิดถึงนะ คิดฮอดเด้อ ฝนตกห่ำค่ะ ย้านว่าอยู่บ้านอันฝนสิตกอยู่ มาฮอดบ้าน มา บ่มีพอเม็ดเลย ตกมาตลอดทางนะคะ ตกตลอดทาง ตอนนี้โชกุนกินข้าวอีกแล้ว เป็นคนป่วยที่กินข้าว ที่กินเก่งมาก เป็นคนป่วยที่กินเก่งมาก อุ้มหน่อย เดี๋ยวแม่อุ้มนะ แม่อุ้มหมูนะ เดี๋ยวแม่อุ้มหมู แม่อุ้มหมู มาขอมือด้วย มา ขอมือด้วย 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 <laughs> โชกุนอุ้มน้องบ่แพ้ อุ้มน้องอันบ่ไหวนะคะ เพราะว่าไอ้ มานี่ลูกมา มา มา หมูมา อุ้มน้องบ่ไหว เพราะว่าบักหมูมันอันว่องไวมาก เขาตัวเล็ก เขาตัวอ้วน แต่เขาว่องไวนะคะ ว่องไวมาก <laughs> นี่ ให้เปิดพัดลม เปิดพัดลม ร้อนมากเลย เพราะว่าเรามาตามทางนะ ฝนตกตลอดทางเลยนะ ฝนตกเบิดทาง หมูอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวแม่ไปหาดีๆ หาบุญรอดก่อนเด้อ อยู่นี่เด้อ นี่ เอ็นดูเลย โชกุนกินข้าวอยู่ โชกุนกินข้าวอยู่นะคะ ไปแม่ไปแล้ว เป็นบ่าวซ่ากัน เด็กรุ่นใหม่เขาจะตัวสูงนะ เขากินอะไรกันก็ไม่รู้ แต่เขาจะตัวสูง ตัวสูงกว่าพวกเฮาหลายเลยค่ะ คือตอนเนี้ย เนี่ยโชกุนตอนนี้ก็ คุณสูงเท่าไหร่ลูก
171 ครับ
171 เนาะ เพราะน้องอายุ 15 15 นะ นีโอเท่าไหร่ลูก 180 ปวดนะ นีโอกี่ปีนะ
17 ครับ
17 กับ 15 นะคะ นั่นแหละค่ะ
16 16
พี่ 17 แล้ว
พี่ 17 แล้วปะนะ <laughs> มันอยากเป็นบ่าว
เรา 16 แล้ว
โชกุนบอกพี่ 17 แล้ว ไม่ ไม่ นีโอบอกพี่ 17 แล้ว โชกุนบอก 16 โชกุนบอกพี่นีโอ 16 อยู่ <laughs> แต่ว่านีโอบอกพี่ 17 แล้ว มันอยากเป็นบ่าวกัน อันนี้ 15 โชกุน 15
16 จังหวะ
บัดเจ้าของบัดอยาก 16 เจ้าของเพิ่ง 15
ปีนี้ 16 เนาะ
ย่านแต่อันบ่ได้เป็นบ่าวนะคะ เนี่ยค่ะ โชกุนก็ 15 ปี <laughs> เพิ่นว่าเพิ่น 16 แต่ว่าอ้าย เพิ่นผัดว่าอ้ายอัน 16 นะคะ แต่อ้ายว่าพี่ 17 แล้ว เออ ต่างคนต่างอยากเป็นบ่าวนะ เนี่ย 15 แต่ว่าเท่าไหร่นะ 15 สูงเท่าไหร่ลูก
171 เนาะ
171 15 ปี 171 นีโอ นีโอ 17 ละ นีโอ 17 180 นะคะ เด็กรุ่นใหม่เขาจะโตไว
พี่เห็นพี่แค่ไลฟ์มันยิงพี่
คิดถึงกัน
โหดจังอะ
คิดถึงกันค่ะ ยามมื้อเช้าขี่รถเลาะหาซื้อขนมกินเด้ เพิ่นถนัด พากันซื้อขนมกินนะ อ้าว เป็นไงบ้าง อาบน้ำเลยเปล่า
ครับผม
หมู คุณอุ้มหมูเบิ่ง คุณ โจคุณ อุ้มหมูเบิ่ง มาแม่อุ้ม คิดถึงป่ะเนี่ย หึ คิดถึง เอามือมา เร็วๆ ช่วยกันทำมาหากินเนี่ย FC ก็คิดถึงหมู เดี๋ยวแม่จะไปเบิ่งบุญรอด ดีๆ คิดถึง ดีใจหลาย เพราะว่าแม่หายไป 2 มื้ออีกแล้วจั่งซี้นะ <laughs> ดีใจมาก เขาดีใจมากเลย นีโอดีใจมากอะ วิ่งไปอะ ดีใจมากมาย มาแม่อุ้มหน่อย คิดถึง ตีดาก ไปละ ไปไหม ไปไหม <laughs> นีโอบอกผมเข้าไปอาบน้ำ ถึงเราไม่ใส่อะไรนะ สายเบลต์ใช่ไหม สายจูงอะไรต่างๆ ถึงเราไม่ใส่ ไอ้หมูก็ไม่ไปไหน ก็นั่งนอนรอเล่นอยู่ที่ห้องเนี่ย นึกว่าน้องจะซนออกไปข้างนอกก็ไม่ไป ก็นอนรออยู่โดยไม่ต้องไปผูกเชือกผูกอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ได้เรื่อง ได้งานอยู่ ถือว่าพึ่งได้นะคะ อาศัยได้ พึ่งพาให้เบิ่งให้เป็นธุระให้ได้ สบายใจเลย ดี ดีมากเลยอะ สุดยอดเลย หมดห่วงไปเยอะอะ ก็คือเราก็วิ่งรักษาโชกุน ดูแลน้องก่อน ในช่วงที่น้องนอนโรงพยาบาลก็ได้นีโอนี่แหละช่วย มาแม่อุ้ม ตดสิ ตด มา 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 พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวป้านางลงคลิปให้เบิ่งใหม่ อย่าลืมติดตามป้านางช่องทางเฟซบุ๊กนะคะ เฟซบุ๊กอีกช่องทางหนึ่ง เฟซบุ๊กแล้วก็ป้านางแม่ค้ายูทูป แล้วก็ทางติ๊กต็อกก็ชื่อเดียวกันนะคะ ติ๊กต็อกป้านางแม่ค้ายูทูป แล้วก็ช่องทางยูทูปอีกช่องทางหนึ่ง สามช่องทางนะคะ เข้าไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อ เอฟซี <laughs> อย่าแลบลิ้นแบบนั้น อย่าขายขี้หน้าฉัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะไปหาบุญรอดดีๆ ก่อน สวัสดีค่ะ